เวลาเราพูดถึงช่วงเวลาและเรื่องราวของความยั่งยืนนะครับในช่วงระยะเวลา สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมาของประเทศไทยเนี่ยบทบาทนำนะครับแล้วก็คุณูปการของของราชวงศ์จักรี มีสามเรื่อง เรื่องราวเล็กๆนะครับที่ดอกเตอร์คิดว่ามันมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนที่น่าสนใจ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยครับในทุกๆวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงนะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการ enviinsider by ดอกเตอร์ O ครับ วันนี้ดอกเตอร์ O ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็เป็นสื่อกลางครับเช่นเคยนะฮะในการจะนำสาระความรู้มุมมองแนวคิดที่ เข้าใจง่ายนะฮะย่อยได้ง่ายนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความยั่งยืนนะฮะมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นประจำครับนะในทุกๆวันเสาร์นะครับทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ ดังนั้น ถ้าวันนี้นะฮะมีโอกาสรับฟังสดๆนะครับทางวิทยุจุฬาก็เรียนเชิญมาเป็นแฟนประจำนะครับ หรือแม้กระทั่ง นะท่านสามารถไปติดตามอาร์ไคฟ์ต่างๆนะครับของรายการ enviinsider ของเราครับเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษฮะ enviinsider นะฮะท่านก็จะเห็น อาร์ไคฟ์ นะครับต่างๆนะครับสองร้อยกว่าตอนนะครับจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวซึ่ง ดอกเตอร์คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พอควรเลยทีเดียวแหละสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านหรือแม้กระทั่งส่งต่อนะครับให้กับคนที่ท่านรัก โดยเฉพาะยิ่งน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือแม้กระทั่ง คุณครูอาจารย์นะฮะ คอนเทนต์ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเรื่องความยั่งยืนคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ กระแสโลกในปัจจุบันทุกคนกำลังสนใจนะครับ ก็ท่านอยู่กับดอกเตอร์โอนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะก็ดอกเตอร์โอก็หลายท่านอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับหลายท่านอาจจะยังแบบวันนี้มีโอกาสมารับฟังครั้งแรกนะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำนะฮะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสอนทางด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะก็เลยเป็นที่มา ของรายการ enviinsider นั่นเองครับเอาละฮะทุกท่านครับ เกริ่นมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับแล้ววันนี้เป็นวันจักรี นะที่พวกเราเอ่อ อยู่พร้อมกันนะครับแล้วก็เป็นวันที่ทำให้พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับได้ ระลึกถึงนะครับ นะถึงราชวงศ์จักรีนะครับที่ มีช่วงเวลานะครับในการที่จะดูแลประเทศไทยของเรานะครับจนถึงปัจจุบันถ้าย้อนกลับไปก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราชนะครับ สองพันสามร้อย ยี่สิบห้า นะครับนะถ้าย้อนกลับไปก็นับนับว่าเป็นช่วงที่ยาวนานพอควรนะฮะยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ถ้ามองจริงๆก็สองร้อยกว่าปีนะครับในระยะเวลาพอควรเลยทีเดียวนะ มุมมองที่ดร.อยากมาแชร์ทุกท่านวันนี้ครับเลยขออนุญาต แบ่งเป็นสองช่วงเล็กๆนะครับนะช่วงที่หนึ่งครับแน่นอนครับก็คง คงพูดถึง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญวันนี้ ในประเด็นที่เชื่อมโยงกับความยั่งยืนนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับแล้วส่วนอีกครึ่งหลังนะเดี๋ยวดร.มาเล่าทุกท่านฟังต่อในเรื่องราวที่ ต่อยอดนะครับจากที่เราคุยกันค้างๆไว้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Carbon Capture Utilization and Storage นะครับเอาละฮะ เบื้องต้นครับนะเวลาเราพูดถึง ช่วงเวลานะครับแล้วเรื่องราวของความยั่งยืนนะครับในช่วงระยะเวลาสองร้อยกว่าปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ย มีสามเรื่อง เรื่องราวเล็กๆนะครับที่ดร.คิดว่ามันมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนที่น่าสนใจ เรื่องที่หนึ่งครับทุกท่านครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ด้วย พื้นที่นะครับทำเลที่ตั้ง ของประเทศไทยของเราเนี่ยนะก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเป็น tropical นะครับ forest ดังนั้น เรามีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับเรามีทรัพยากรธรรมชาติหรือแม้กระทั่ง สัตว์ป่านะครับของป่าอะไรต่างๆจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็มีมีความหลากหลายที่สูงด้วยนะดังนั้นหนึ่งในสิ่งที่ เชื่อมโยงกับความยั่งยืนครับนะนั่นก็คือ อิทธิพลนะครับของเอ่อความเป็น tropical forest นะก็ส่งผลกระทบครับต่อวิถีชีวิตของคนไทยของเรานะตั้งแต่อดีตนะสมัยตั้งแต่กรุงสุโขทัยนะครับอยุธยานะธนบุรีจนถึง ในสมัยราชวงศ์จักรีนะครับ นั่นก็คือเราเราอยู่กับธรรมชาติครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับเราอยู่กับธรรมชาติเราอยู่กับ สิ่งที่เรามักจะพูดกันนะก็คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับในป่านะเราก็มีความหลากหลายทางชีวภาพที่ ทำให้พวกเราสามารถใช้ชีวิตนะครับดำรงอยู่ได้บนฐานชีวภาพนะที่ที่มีคุณค่านะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องที่หนึ่ง สะท้อนมาถึง เรื่องที่สองเล็กๆครับนั่นก็คือจากคุณค่าที่เรามีครับจากฐานชีวภาพ เนี่ยมันเลยทำให้ ทำเลที่ตั้งของประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งคงไม่ได้มีแค่ป่านะครับแต่จริงๆแล้วพื้นที่ทางด้านล่างลงมาทางภาคใต้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า เรามี ทะเล อยู่สองฝั่ง นะฮะ ทุกท่านก็ คิดภาพเรื่องนี้ออกอยู่แล้วนะครับ สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร นะครับเป็น พื้นที่นะครับเป็นเส้นนะครับเป็นระยะทางที่ เราติดกับทะเลนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งขวามือทางฝั่งตะวันออกแน่นอนครับก็เป็นอ่าวไทยเนาะนะก็เป็นถ้าต่อไปเป็นทะเลจีนใต้แล้วก็เป็นแปซิฟิก นะครับในขณะที่ทางฝั่งตะวันตก นะ ก็เป็นฝั่งอันดามันที่เราคุ้นเคยนะครับต่อออกไปอีกนิดนึงก็เป็นอ่าวเบงกอลแล้วก็เป็นมหาสมุทรอินเดีย ด้วยความหลากหลายนะครับทั้งในฝั่งที่มันอยู่บนบกนะครับนั่นก็คือ Life on Land แล้วก็ความหลากหลายความอุดมสมบูรณ์ Life below water นะครับที่อยู่ทางด้านใต้ของประเทศเนี่ย มันเลยทำให้ พื้นที่นะครับของประเทศนะครับภายใต้การดูแลของของราชวงศ์จักรีเนี่ยนะครับซึ่งก็ต่อยอดนะฮะจาก กรุงศรีอยุธยาซึ่งเราค่อนข้างมีความเป็นหับ นะครับของของภูมิภาค นะครับนะเวลานักเดินเรือนะครับเวลา การค้าขายนะครับทางทะเลที่เกิดขึ้นนะครับนะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ ศตวรรษที่สิบหกศตวรรษที่สิบเจ็ดแล้วก็ไล่ยาวมาถึงจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า พื้นที่บริเวณประเทศไทยเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางอันหนึ่ง นะครับที่คนมาอยู่แล้วนะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็มี ความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความหลากหลายทางชีวภาพย้อนกลับไปในประเด็นที่หนึ่งที่ดอกเตอร์โอเล่าให้ฟังดังนั้น มุมที่มันเชื่อมโยงก็คือว่าความหลากหลายตรงนี้แหละครับมันไม่ใช่ความหลากหลายแค่ ทรัพยากรธรรมชาติสิงสาราสัตว์นะครับหรือฐานชีวภาพที่เรามีแต่จริงๆแล้วความหลากหลายในเชิง วัฒนธรรมศิลปะนะครับการเปิดกว้างของ คนไทยนะครับที่มีกรอบความคิดนะที่เปิดกว้างแล้วก็เป็นมิตรกับผู้มาเยือน นะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อะไรรู้ไหมครับ ที่เป็นตัวสะท้อนในเรื่องราวของความยั่งยืนเช่นเดียวกันครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะมุมใหญ่ๆมุมหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความยั่งยืนมันคือเรื่องของคำว่า people และ เราใช้จุดเด่นตรงนี้ครับในเรื่องของ people เนี่ยไปเชื่อมโยงกับฐานชีวภาพ แล้วก็นำไปสร้างเอ่อ profit หรือ prosperity ที่มันเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่นะครับของประเทศไทย นะ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ในช่วงระยะเวลาช่วงต่อจากกรุงศรีอยุธยาจนถึงธนบุรีหรือแม้กระทั่งช่วงราชวงศ์จักรีในช่วงต้นเนี่ย นะครับด้วยความเป็นศูนย์กลางอย่างที่เรานำเรียนแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่เรามี มันทำให้ prosperity นะ ของพื้นที่บริเวณตรงนี้ นะ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับก็ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมเราถึงใช้คำว่าเป็นสุวรรณภูมิ เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้น ต่อมาอีกนิดหนึ่งครับ พอเรามีความหลากหลายความอุดมสมบูรณ์เรามีความเป็นศูนย์กลางแล้วก็ใช้จุดนี้นะครับเป็นจุดขายเป็นจุดเด่น นะในการสร้าง prosperity นะครับการเจริญเติบโตนะครับ economic growth ที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่มันตามมานะครับในเรื่องที่สามที่คงไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือ ในยุคนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันก็จะมีประเด็นในระดับโลกในหลากหลายครั้งที่เกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของจักรวรรดินิยม <laughs> ถูกไหมครับพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ที่มี prosperity ที่ดี นะครับนะก็คงจะเป็นที่หมายปองนะของหลากหลายชาตินะครับหรือแม้กระทั่งนะพอหลากหลายต่างประเทศนะครับเขาเกิดความขัดแย้งนะครับในเรื่องราวของสงครามอะไรต่างๆพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราค่อนข้างมีความเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะกับการที่จะต้องได้รับผลกระทบ นะในประเด็นของความขัดแย้งหรือคอนฟ lict ต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับ รวมไปถึงด้วยความเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็มี การบูรณาการวัฒนธรรม นะศิลปะนะครับแล้วก็การอัปเดตข้อมูลข่าวสาร นะจากต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ มุมมองในการที่จะหลอมรวมกรอบความคิดของคนในชาตินะครับในการที่จะคิดนะว่าเอ๊ะเราเป็นอย่างนี้นะครับที่นู่นเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วจุดสมดุลจุดตรงกลางของเราเนี่ย จะอยู่อย่างไร นะครับ มุมนี้เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับว่า เอ่อ leader นะครับ leadership นะครับบทบาทของผู้นำ โดยเฉพาะยิ่งนะครับ องค์พระมหากษัตริย์นะครับในหลากหลายพระองค์ในราชวงศ์จักรีนะครับนะก็ไล่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่ละพระองค์ท่านนะได้ได้เข้ามาแล้วก็ได้แสดงบทบาทภาวะนำนะครับแล้วก็มี tone at the top ที่ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ย จะทำอย่างไรให้พื้นที่ตรงนี้ นะครับมีความยั่งยืน ที่เกิดขึ้นนะครับนะช่วงแรกๆนะครับปัจจุบันนี้ สิบพระองค์นะครับถ้าเรามองช่วงแรกแน่นอนครับนั่นคือเรื่องราวของของความมั่นคงนะครับการต่อยอดนะครับจากการที่เรามีการย้ายราชธานี นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งอะไรดีอะไรหายไปสร้างสรรค์ฟื้นฟูนะครับพัฒนาแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคง ปฏิเสธไม่ได้นะครับด้วยจุดตรงนี้นะเราก็ใกล้ๆกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเขาก็มีเขาก็มีสภาพกำลังที่ เข้มแข็งไม่ได้แตกต่างจากเรา นะครับ ในช่วงระยะเวลากลางๆนะครับในรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับหรือแม้กระทั่งต่อยอดมาถึงช่วงสมัยรัชกาลที่หกนะ ปฏิเสธไม่ได้ครับก็เป็นช่วงที่มีบทบาทของ จักรวรรดินิยม นะครับนะในช่วงระยะเวลาระยะเวลาช่วงนั้นนะครับก็เรื่องราวของ เอ่อเมืองขึ้นนะครับในเรื่องราวของการที่บอกเอ้ยพื้นที่ตรงนี้ดีนะเรา เราก็ จะทำอย่างไรให้ได้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับจากประเทศต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกกระแสหนึ่งนะครับที่ leader บทบาทนำนะครับขององค์พระมหากษัตริย์ก็พระองค์ท่านก็มีคุณูปการนะครับที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับจนถึงปัจจุบัน และในเวลาเดียวกัน ในช่วงนี้นะครับในสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก อีกสิ่งหนึ่งที่ตามขึ้นมาแล้วเราคิดว่าน่าสนใจมากๆและตอบโจทย์ความยั่งยืนมากๆนะครับนั่นก็คือ เรื่องที่หนึ่งคือความเป็น international ของประเทศ นะครับภาวะเพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่ ต่างประเทศนะครับเขามีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับมีการพัฒนานะครับประเทศของเขาในรูปแบบต่างๆเขาก็ใช้สิ่งนั้น นะครับในการที่จะบอกว่าเราเป็นสากลนะครับเรามีการพัฒนาแล้วหรือยังดังนั้นการพัฒนาให้ทันกับ global aspect ก็ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้ นะครับ หรือแม้กระทั่งก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงนี้นะนอกจากความ international ที่เกิดขึ้นแล้วการรวมชาติ ความเป็นชาติไทยนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงกลางทีนี้เราลองมาดูช่วงที่สามนะครับใน รัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้านะครับต่อยอดจนถึง รัชกาลที่สิบนะครับในยุคปัจจุบันนะครับพวกเราก็ได้เห็นนะครับการต่อยอดกลับนะในเรื่องของการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมเนาะในช่วงแรกนะครับทำให้เกิดความมั่นคงของประเทศทำต่อยอดจากเรื่องราวของความเป็น global นะครับความเป็นชาติที่มี นะหลังจากนั้นนะครับในช่วงนี้ก็คือทำอย่างไรให้ประเทศไทยของเราสามารถมีจุดยืนนะครับใน สังคมโลก นะครับเราอยู่ใน สนธิสัญญานะครับเราอยู่ใน ในบทบาทแทบจะทุกองค์กรขององค์กรโลกนะครับนะครับ นะถ้าย้อนกลับไปนะเราอาจจะพูดถึงองค์การสหประชาชาติก่อนหน้านั้นก็เป็นองค์การสันนิบาตโลกนะครับหรือใดๆก็แล้วแต่ประเทศไทยนะครับก็เป็นหนึ่งในหมู่มวลสมาชิกนะครับนะในหลากหลายประเด็นนะครับและก็ทำให้เราแสดงให้ หลากหลายประเทศบนโลกนี้ นะครับได้เห็นว่า ประเทศไทย มีจุดยืนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับการที่โลกมีกระแสในเรื่อง globalization นะครับเราก็มีจุดหนึ่งที่จะทำส่วนนี้นะครับ เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งนะที่โลกใบนี้นะครับให้ความสนใจให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าเราลองย้อนดูนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวของ เกียวโตโปรโตคอลนะครับเรื่องราวของ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 ที่เกี่ยวข้องกับ climate change นะถ้าย้อนกลับไปนานกว่านั้นอีกสักนิดหน่อยนะครับก็อาจจะเป็น Montreal Protocol ที่มีการพูดถึงการดูแลรักษาชั้นบรรยากาศโอโซนต่างๆพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นการแสดงให้เราเห็นนะครับว่า คุณูปการนะครับแล้วก็บทบาทนำนะครับ leadership ที่เกิดขึ้นจากราชวงศ์จักรีนะครับทั้งสิบพระองค์นะครับที่ต่อยอดนะครับสืบสานแล้วก็มีการพัฒนา นะครับจนทำให้ประเทศไทยของเรานะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่า ในเชิงในเชิงการพัฒนา นะครับในเชิง growth นะในเชิงเอ่อเศรษฐกิจนะครับเราน้อยหน้าประเทศไหนในโลกไหม เราต้องเรียนตามตรงนะครับเราเราไม่น้อยไม่แทบไม่ได้ด้อยนะครับกว่าประเทศไหนในโลกนะครับอย่างน้อยก็สี่มิติที่อยากแชร์ทุกท่าน นะครับ มิติที่หนึ่ง นะครับที่แสดงให้เราเห็นนะครับในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ เอส ดี จี ครับ Sustainable Development Goals นะครับที่องค์การสหประชาชาติมีการจัด ranking อะไรต่างๆนะประเทศไทยก็อยู่ ranking อันดับประมาณ สี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับเราอยู่อันดับสาม ในประเทศในทวีปเอเชียนะครับถ้าจะเป็นรองก็เป็นรองญี่ปุ่นเกาหลีใต้ เท่านั้นนะครับแล้วคะแนนที่เราห่างจากเกาหลีใต้เนี่ย คะแนนห่างแค่ประมาณหนึ่งคะแนน กว่าๆเท่านั้นเองนะเกาหลีใต้อยู่อันดับประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ดังนั้นแน่นอนครับ ในเชิง การพัฒนาที่ยั่งยืนเราก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศใดในโลกใบนี้นะครับนะนี่ก็เป็นคุณูปการนะครับ ประเด็นที่สองครับนะที่อาจจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับได้เช่นเดียวกันนะอาจจะเป็นตัวอย่างก็คือ เรา เป็นประเทศที่ปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับอันดับที่ประมาณ ยี่สิบ ของโลกใบนี้ เนี่ย แสดงให้ถึงแสดงเห็นถึงอะไรครับแสดงให้เห็นถึง การพัฒนาครับเพราะประเทศที่มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกหรือปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่สูง มันก็แสดงว่าประเทศนั้นนะมี growth นะ เนี่ยเรามีการใช้พลังงานนะเรามีกระบวนการผลิตอะไรต่างๆที่ ค่อนข้างที่จะมี intense นะ ก็แสดงให้เราเห็นนะครับว่าเอ้ยเราก็มีภาคอุตสาหกรรมนะครับเรามีภาคการผลิตภาคการเกษตรที่ ไม่ธรรมดา นะครับ มิติที่สามครับ ประเทศไทย ก็เป็นหนึ่งใน Dream Destination ประกอบไปด้วยกับ Soft Power อะไรต่างๆที่คนทั่วโลกนะครับให้ความสนใจแล้วก็มองตรงนี้เป็น destination ที่ทุกคน จำเป็นแล้วก็อยากที่จะมาสัมผัสนะครับกับศิลปะวัฒนธรรมกับความเป็นไทยนะครับแล้วก็เรื่องราวของความยั่งยืนแล้วก็มาดูว่าทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับ ช่วงพีคๆก่อน ที่เราเจอโควิด สิบเก้า pandemic นะครับเกือบ สี่สิบ ล้านคนนะครับของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เดินทางมาที่นี่ ปัจจุบันนี้นะครับช่วงที่ฟื้นฟูกลับมาเนาะเราก็มีนักท่องเที่ยวกลับมาจนแทบจะเกิน ยี่สิบ ล้านคนแล้วนะครับ ก็สะท้อนออกมานะครับในเชิงของ percentage ของ จี ดี พี นะครับในภาคบริการแล้วก็ในมุมมองที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแล้วก็ ศิลปะนะครับหรือ สินค้านะครับในเชิงของ local products ในเชิงท้องถิ่นต่างๆอันนี้ก็เป็นคุณูปการนะครับที่ ราชวงศ์จักรีนะครับพอดีวันนี้เราคุยกันในวันจักรีพอดีด้วยทำให้เรามีถึงทุกวันนี้นะครับ มิติสุดท้ายครับที่ก็ต้องพูดถึงเหมือนกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ดร.คิดว่าเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งรวบรวมความหลากหลายและเปิดกว้างแล้วก็มีเสรีภาพ นะครับในเรื่องของความคิดในการแสดงออกนะครับหรือแม้กระทั่งแล้วก็ตอบโจทย์คำใหญ่ๆที่ต่างชาติมักจะพูดกันค่อนข้างเยอะในปัจจุบันนั่นก็คือคำว่า ดี อี ไอ นะ diversity นะครับ equity นะครับนะแล้วก็ คำต่างๆพวกนี้นะมีความหลากหลาย นะมีการยอมรับในความแตกต่างมีเสรีภาพนะครับในเรื่องของความคิดในการแสดงออกซึ่งแน่นอนครับ ดี ไอ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคงไม่ใช่มาแบบประเดี๋ยวประดาว นะครับที่ ผู้นำนะครับเปลี่ยนยุคมาแล้วบอกว่าต้องมีสิ่งนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว ความหลากหลายเสรีภาพต่างๆพวกนี้ครับนะ มีพื้นฐานนะครับมีการวางรากฐานมาอย่างยาวนานเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีนะครับนะอย่างน้อยก็ในช่วงเวลาที่ราชวงศ์จักรีดูแลพวกเรานะครับ ทำให้มีประเทศไทยนะครับที่ มีจุดยืนนะครับที่อยู่ใน ระดับท็อปนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแม่ก็วันนี้ใช้เวลาแชร์ทุกท่านซะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ตอนแรกตั้งใจที่ว่าจะจะแบ่งเป็นเป็นสองช่วงนะครับนะว่าอยากจะคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ราชวงศ์จักรีนะครับที่เชื่อมโยงกับเรื่องของความยั่งยืนนะครับแล้วก็มาต่อด้วยเรื่องราวของ ซี ซี ยู เอส งั้นขออนุญาต เก็บนะตัว ซี ซี ยู เอส ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อใน ในสัปดาห์หน้านะครับแต่ขออนุญาตทิ้งท้าย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะในประเด็นที่ เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยนะครับที่เราคุยกันนะครับกับ บทบาทนำนะครับแล้วก็คุณูปการของของราชวงศ์จักรีเนี่ย นะครับ ดร.เลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นเป็นวันจักรีด้วยนะก็ ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะลองหาข้อมูล นะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับถึง กิจกรรมนะครับการดำเนินการต่างๆนะครับหรือ พระราโชบายนะครับในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันที่เอ้ยทำให้ประเทศไทยของเรานะครับมีความเป็นไทย นะมีความหลากหลายนะครับและอยู่ได้บนสังคมเนี่ยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันลองหาโอกาสนี้ฮะลองลองศึกษาหาข้อมูลดู นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดร.คิดว่าอยากจะฝากทุกท่านนะครับการดูแล นะครับประเทศนะครับหรือสังคมนะครับในจุดที่เป็นไทยนะครับที่เป็นศูนย์กลาง <laughs> แล้วก็ผ่านกระแส นะต่างๆของโลกนะครับที่ดร.เล่าให้ทุกท่านฟังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะสร้างความยั่งยืนครับ นะที่จะสร้างความเป็นชาตินะครับแล้วก็ทำให้เรา สามารถบริหารจัดการนะคอนฟ lict ความขัดแย้งนะครับความหลากหลายทางด้านความคิดนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ดังนั้น เอ่อ leader นะครับกรอบแนวคิดนะครับแล้วก็ ภาวะของผู้นำ นะครับที่องค์พระมหากษัตริย์ได้แสดงพวกเราเห็นนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยดร.เรียนตามตรงว่านั่นเป็นเป็นคุณูปการนะครับประการสำคัญนะครับแล้วก็ก็เป็นการแสดงให้พวกเราเห็นเหมือนกันนะครับว่า องค์กรจะดี ประเทศจะดี กว่าร้อยละเจ็ดสิบ ร้อยละแปดสิบอยู่ที่ tone at the top อยู่ที่ภาวะผู้นำครับ นะดร.มีโอกาสไปบรรยายในหลากหลายองค์กรนะครับนะคุยกันเสร็จนะครับในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของ อี เอส จี อะไรก็แล้วแต่ วนไปวนมาผลสุดท้ายจะกลับมาที่ประเด็น leadership นะครับประเด็นภาวะผู้นำว่า ถ้าผู้นำนะครับไม่ชี้ direction ไม่จริงจังกับเรื่องต่างๆพวกนี้และไม่ได้วางแผนวาง strategy นะครับในระยะยาวให้มันเกิดขึ้นเนี่ยการที่จะทำให้ทั้งองค์คาพยพในองค์กรนะครับหรือแม้กระทั่งใน stakeholder ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศนะครับหรือใน supply chain ให้เกิดความยั่งยืนในองค์กรเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่มีความยากมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ สุดท้ายครับอีกหนึ่งคุณูปการของราชวงศ์จักรีแน่นอนครับนั่นก็คือการพระราชทาน ก่อตั้งนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งนั่นก็เป็นการวางรากฐานในด้านการศึกษาซึ่งถือว่าเป็น capacity building ที่สำคัญของประเทศนี้ครับ สำหรับวันนี้รายการ enviinsider และดร.โอศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ